ครับวันนี้ก็ลงพื้นที่นะครับมาที่สระน้ำดิบที่หัวนานะครับเพื่อ มาติดตามแล้วก็รายงานผลให้กับพี่น้องประชาชนชาวหินได้ทราบว่าสถานการณ์น้ำที่ทางเขื่อนปานนั้นได้หยุดนะครับที่จะดำเนินการ ซ่อมคลองส่งน้ำเขานะครับตอนนี้ก็ดูระดับน้ำแล้วนะครับ ยังไม่น่าเป็นห่วงครับวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด ที่ เป็นระยะเวลาดำเนินการนั้นน้ำเพียงพออย่างแน่นอนนะครับก็ได้คุยกับท่านผอเขื่อนปราณบุรีนะครับท่านก็บอกว่าเป็นไปตามแผนแล้วเดี๋ยวพอซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยท่านจะรีบส่งน้ำมาให้นะครับแล้วก็จะดำเนินการร่วมกันกับประปาเทศบาลเมืองหัวหินนั้นในการที่จะดูอากาศในเส้นท่อ ที่ส่งจากปราณบุรีมาที่อ่างเก็บน้ำหัวนาของเราเพื่อให้ น้ำน้ำดิบนั้นมีผลิตประปาเพียงพอในช่วงปีใหม่นะครับก็ขอแจ้งความคืบหน้าตามนี้ครับ